สวัสดีครับค่ำคืนนี้ผมอยู่ที่บริเวณลานคนเมืองศาลาว่าการกรุงเทพมหานครนะครับค่ำคืนของวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีโอกาสได้กลับมาสัมผัสบรรยากาศการเข้าร่วมงาน Bangkok Light of Happiness อีกครั้งหนึ่งครับกรุงเทพแสงสีแห่งความสุขนะครับก็ยังเป็นบรรยากาศแห่งความสุขของผู้คนที่เข้ามาชมงานนี้นะครับซึ่งตลอดทั้งเดือนของเดือนมกราคมวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับที่เปิดให้เข้ามาชมนะครับก็จะเห็นว่าวันนี้มีผู้ที่เข้ามาชมเป็นจำนวนมากนะครับหลั่งไหลเข้ามาต่างก็บันทึกภาพแห่งความประทับใจนะครับเก็บไว้เป็นที่ระลึกแล้วก็ส่งต่อไปให้กับคนที่รักในโลกออนไลน์นะครับสวยงามจริงๆนะครับใครที่ยังไม่มีโอกาสได้มาชมก็คงจะหมดโอกาสแล้วนะครับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมครับวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับถ้ามีโอกาสอีกครั้งก็คงเป็นครั้งต่อไปในปีหน้านะครับนี่คือบรรยากาศยามค่ำคืนของวันนี้วันสุดท้ายแห่งงานกรุงเทพแสงสีแห่งความสุขพี่เครายงานจากบริเวณลานคนเมืองศาลาว่าการกรุงเทพมหานครครับ